สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ก้อย อรัชพร เปิดใจพูดชัดๆหึงนิกกี้ไหม หลังถ่ายรายการเกินเบอร์ เห็นแล้วของขึ้น ไม่เอ่ยชื่อแต่รู้ว่าใคร ล่าสุดชาวโซเชียลได้ส่งต่อคลิปที่ได้ตอบคำถามว่า ก้อยมีหึงนิกกี้ไหม ซึ่งสาวก้อยได้เผยว่า มีเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว จะไม่ได้หึงแบบหนึ่งหนึ่งหนึ่ง แต่เป็นฟีลลิ่งแบบอันนี้เกินเบอร์ และมันพูดชื่อไม่ได้ มันเป็นการเบียดเบียนคนอื่น แต่เป็นฟีลลิ่งแบบเขาถ่ายรายการแล้วรู้สึกว่าอันเนี้ยเกินละ ซึ่งคำว่าเกินสำหรับก้อยก็คือเขาจะไม่บอกก่อน จะทำสิ่งนี้ให้คนอื่นมาบอก และเพื่อนได้พูดแทรกขึ้นมาถามว่าเป็นใคร ก้อยก็ตอบว่าบอกก็รู้หมดสิ ประเด็นสำคัญไม่ติดที่เขาทำสิ่งนั้น แต่ประเด็นคือ มีคนมาบอกแล้วก็ใส่ถ่ายส่งรัวๆก็เลยขึ้น แล้วพิมพ์ส่งไป อย่ามาทำอะไรแบบนี้ ถ้ามีอะไรแบบนี้ต้องบอกก่อน คือถ้าบอกก่อนก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่บอกแล้วมาเห็นเองมันรู้สึก ท่ามกลางโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมาก อาทิ ฟังจากก้อยพูดก็รู้แล้วว่าหึงใคร ก็คนอะนะความรู้สึกมีความจำกัด เป็นห่วงความรู้สึกก้อยอะ เขาไม่ถึงห่วง แต่แค่ต้องบอก ถ้าไม่ชอบมีป้าข้างบ้านฟ้องก็เมคเซนนะ บางครั้งก็เห็นคอนเทนต์แฟนเขาแล้วเราก็คิดในใจว่า ก้อยนี่ใจกว้าง ใจพระแม่มาก ไม่ว่าอะไรเลย เขาพูดขนาดนี้แล้วอ่ะ เห็นใจก้อยเป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์คอมค่ะ